สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีคุณผู้ชมที่รักท่านเลยนะฮะ อยู่ผม Profes ครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวถ้ำน้ำแข็งมาสตาร์กันนะผมว่า ในดันแห่งนี้มัน drop อะไรบ้างแล้วเขามาทำอะไรกันนะผม ซึ่งต้องบอกก่อนนะผมว่าวิธีการเข้านั้นก็เหมือนเดิมว่าผมไปที่ขีดสามขีดแล้วก็ dungeon จากนั้นก็เป็น dungeon พิเศษนะผม ซึ่งดันนี้จะ อยู่ได้ประมาณ สิบ ชั่วโมง ถ้าเราไม่มีแบบตั๋วอุปกรณ์ใช้เวลาเพิ่มนะหนึ่งอาทิตย์ลงได้ สิบ ชั่วโมงผมจะลงกี่รอบก็ได้ แต่ว่าระยะเวลาจำกัดอยู่ที่ สิบ ชั่วโมง ก็ reset ทุกวันจันทร์ตอนตีสี่ก็คือตอนตีสามของเวลาประเทศไทยนะผม รางวัลก็จะเป็นพวกเอ่อคัมภีร์คัมภีร์นี่ก็เอาไป craft ของฟ้าครับผมอ่ะของฟ้าของเขียวก็ว่ากันไป แล้วก็ตาเปลี่ยนอาชีพนี่สำคัญมากนะผมสำหรับคนที่จะเปลี่ยนอาชีพตอนเลเวลสี่สิบห้าเนี่ยจำเป็นต้องมาหาตาเปลี่ยนอาชีพกันนะผมมาก็จะได้เป็นหนังสือตานี้นะผม <coughs> เพื่อที่จะไปเปลี่ยนอาชีพเป็นคลาสที่สองกันผม วิธีการสร้างก็ ตาเปลี่ยนอาชีพ เจ็ดสิบ ชิ้นครับผม ตอนนี้ผมมีแค่หนึ่งชิ้นแล้วก็เงินสามล้านห้าแล้วก็โมลิออนแล้วก็ตาเปลี่ยนอาชีพขั้นสูง ตาเปลี่ยนอาชีพขั้นสูงก็ drop จากถ้ำน้ำแข็งเหมือนกัน แต่ว่าจะอยู่ชั้นที่สูงกว่านี้ผม ซึ่งชั้นแรกเนี่ยชั้นเลเวลสามสิบ จะ drop แค่ตาธรรมดาแค่นั้นเองนะฮะ โอเค แล้วก็ส่วนสำคัญก็คือ dungeon แห่งนี้มันจะรวมเซิร์ฟย่อยทั้งสามเซิร์ฟนะผม อ่า ก็ จะเป็นพวกเซิร์ฟอื่นๆ ก็จะมาลงได้เหมือนกันนะผม ก็จะ มีโหมดแบบโหมด พี เค กันด้วย จะดูยังไงว่าเซิร์ฟอื่นจะมาก็จะเป็นตัวหนังสือสีส้มนะผม ก็คือเซิร์ฟอื่นนะผมที่ไม่ใช่เซิร์ฟเดียวกับเรา แต่ถ้าเป็นเซิร์ฟเดียวกันก็จะเป็นตัวหนังสือสีขาวนี่ฮะ อ่ะ ก็จะฆ่ากันแบบ ไม่ค่อยได้นะผม ฆ่ากันอาจจะติดโทษนะผม แต่ถ้าฆ่าคนเซิร์ฟอื่นนะมันอาจจะ ได้ได้ achievement นะผม อ่ะ อย่างเช่น เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูความสำเร็จกันนะผม ความสำเร็จก็คือถ้าเราฆ่าศัตรูจากเซิร์ฟอื่นเนี่ย เราก็จะได้ เหรียญเนี่ย เนี่ย เหรียญตาพวกนี้ผมฆ่าเซิร์ฟอื่นครั้งแรก อ่า มันเอาไปทำ damage พื้นฐานบวกหนึ่งนู่นนี่นั่น อ่า ก็บวกมาเยอะพอสมควรนะผม โอเค จากนั้น dungeon แห่งนี้ มาทำอะไรปกติผมก็จะมาฟาร์มผมฟาร์ม อี พี ก็จะได้เยอะพอสมควรนะผม แต่ว่าเงินนี้อย่าเพิ่งคาดหวังครับ เงินก็ไม่ค่อยได้เยอะเท่าสักเท่าไหร่นะผม แล้วก็จะมีเอ่อเหรียญพิเศษแต้มพิเศษเข้ามาด้วยนะผม อ่าที่เห็นไหมมันจะเป็นสัญลักษณ์พิเศษ ยี่สิบแปด อัน สามสิบ อันอะไรพวกนี้ผม แต่นี่ผมน่าจะโดนตีนะ ถ้ามาเยอะกันขนาดนี้ อ่ะจะดูครับว่าเราสไตล์อืม อันนี้เขาก็ไล่ตีไล่หวดกันนะผม ตอนนี้ผมขอหนีไปตั้งหลักก่อนแล้วกัน เพราะว่าอยู่ก็ไม่น่าจะรอดนะครับผม ตอนนี้ตัวพระผมก็ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> ไม่รอด นะฮะโอเคตายเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะผม ซึ่ง การที่เราได้เหรียญตาอืมอันนี้เอาไว้ทำอะไรต้องบอกว่าจะได้ status พิเศษนะผมถ้าเราสะสมได้เยอะเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูกันผมว่า status อะไรก็มาที่อันดับนะครับผมแล้วก็เหรียญตาผลงานนะผม ใช่ไหม อ๋อนี่สิทธิพิเศษเหรียญตาผลงานเนี่ยผมตอนนี้ผมก็อยู่ระดับที่แปดก็สะสมมา ห้าหมื่นสองพัน ระดับที่เก้าร้อย สิบหกนะผมก็จะได้ เอช พี บวกเลือดเพิ่มขึ้นแปดร้อยเอาไปใช้กับข้างนอกได้โอ้ตอนนี้น่าจะตายแล้ว โอ้โหโคตรแรง ตาย เรียบร้อยถ้าหากเราตายเราจะเสียเอ่อเหรียญตาผลงานลบ สามพัน แล้วก็สูญเสีย อี พี แล้วก็ของแตกของเสียหายเหมือนเราตายปกติเลยฮะ โอเคแล้วก็ใน dungeon นั้น drop อะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูนะผมใน dungeon ก็ จะมี monster monster พิเศษ อืมนักรบที่ถูกครอบงำก็จะ drop ต่างหูฟ้าแล้วก็ของ พวกที่เป็นของฟ้าผมอืมของฟ้าพวกชุดเกราะอะไรพวกนี้นะผมอ่ะแล้วก็มีบอสบอสก็จะ drop ของม่วงนะผมของม่วงของฟ้าอะไรพวกนี้นะครับผม โอเคครับ ก็มีประมาณเท่านี้ผมสำหรับ dungeon นี้นะผม หลักๆผมก็ไปฟาร์ม อี พี นะเพราะว่ามันให้ อี พี ที่เยอะพอสมควรถ้าหาก เออมีเวลาว่างนะไม่กลัวตายเนี่ยก็ไปเลยลุยแต่ว่าตายบ่อยเหลือเกินเมื่อเราตายก็มากด เออ กดกู้คืน อี พี เสียเงิน แปดพัน นะผมแล้วก็ของแตกเสียเงินอีกโอ้โห คาดว่าน่าจะเสียเงินมหาศาลพอสมควรนะถ้าหากตายบ่อยโอเคสำหรับนี้ผม Profes คงต้องขอตัวลาก่อนไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าบ๊ายบาย